องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วัน พระราชทานศพหม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี เวลา สิบนาฬิกาหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังศาลาวรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิต ในการบำเพ็ญพระราชกุศล หนึ่งร้อย วันพระราชทานศพ หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ซึ่งสิ้นชีพตักใส เนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชันษา หนึ่งร้อย ปีเศษ หม่อมเจ้าภีศเดช รัชนี ทรงงานด้วยความวิริยะอุตสาหะ สนองพระบรมราโชบาย ดำเนินโครงการในพระราชดำริต่างๆ จนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้ตามเสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นทุรกันดารตลอดหลายสิบปี โดยทรงเป็นอดีตประธานมูลนิธิโครงการหลวง ทรงส่งเสริมการปลูกพืชเมืองหนาว แก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงทดแทนการปลูกฝิ่น และทำไร่เลื่อนลอย ส่งผลให้ชาวไทยภูเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทรงได้รับการถวายรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรผู้ทรงภูมิปัญญา และมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทย จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยทรงมีผลงานด้านการส่งเสริมการเกษตรเป็นที่ประจักษ์ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษฎานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ